สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนฟิวส์เมนนะครับของรถ Isuzu Dmax allnew ปี 2015 นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากครับเดี๋ยวมา ชมกันเลยนะครับ มาดูตำแหน่งของฟิวส์เมนนะครับ จะอยู่ข้างแบตเตอรี่รถยนต์นะครับเราถอดฝาออกนะครับก็จะเจอ นี่นะครับดูที่ ตัวไดอะแกรมครับ120 แอมป์นะครับฟิวส์หลักก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่ ข้อควรระวังนะครับก็คืออย่าให้ ประแจเวลาเราถอดโดนโครงนะครับ หรือเราก็ถอด ตัวนี้นะครับ ถ้าถอดตัว ขั้วลบของแบตเตอรี่ข้อเสียก็คือ หน้าจอพวกเรือนไมล์อะไรเราจะต้องตั้งค่าใหม่นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมจะถอดตัวนี้นะครับ ก่อนนะครับแล้วก็ถอดกุญแจ อย่าเสียบกุญแจคารถถอดออกครับมาดูกัน ผมจะถอดขั้วลบนะครับ เบอร์ 10นะครับ อย่าให้โดนโครงรถนะครับ ถ้าถอดขั้วลบออกเราต้องตั้งค่าหน้าจอใหม่หมดนะครับ ปัญหาคือ ถอดออกนะครับ ถอดขั้วลบออก ผมจะวัดไฟดูนะจากโครงนะ มันจะนั่นหรือเปล่านะครับ จากโครงรถ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาถอดเลย โดยใช้เบอร์ 8นะครับใช้เบอร์ 8นี่ ฟิวส์เมน นะครับใช้เบอร์ 8นะครับ ในการขันนะครับนี่2ตัวนะครับหรือไขควงแฉกหัวแฉกครับ นี่นะครับเบอร์ 8นะครับใช้เบอร์ 8นะครับนี่2ตัวนะครับ นี่ ขันนะครับ ต้องใช้2มือนะครับ ต้องใช้2มือขันนะครับเนื่องจากแน่นนะครับเราคลายออกนะครับ หมุนออกครับ พอหมุนออกแล้วก็ ตัวนี้ก็คือฟิวส์หลักเลยนะครับ120 แอมป์ ระวังน็อตหายนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ฟิวหลักฟิวเมนนะครับ นี่นะครับก็คือ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ ครับเวลาเปลี่ยนก็แค่นี้นะครับ โอเคนะครับ มาดูที่ใส่นะครับแล้วก็เหมือนเดิม ใส่นะครับ ใส่ให้ตรงร่องนะครับ ก็ใส่น็อตนะครับ เวลาใส่ขันให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นมันจะเกิดความร้อนสะสมนะครับทำให้ไหม้นะครับ แน่นเลยนะครับ ถ้าเราไม่ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ชนอ่ะมันจะเกิดการช็อตทันทีเลย จะ spark นะครับ นี่ ถ้าเครื่องมือชนตัวนี้มันจะช็อตนะครับเพราะว่ามันอยู่ติดใกล้ตัวนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยเราต้องถอดแบตเตอรี่ดีกว่า โอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะใส่ขั้วแบตเตอรี่กัน อย่าให้โดนตัว โครงรถนะครับเครื่องมือเรา ถ้าโดนจะโดน แต่ขั้วลบไม่เป็นไรครับระวังครับใส่ให้แน่นนะใส่ลงไปสุด ขั้วบวกโดนไม่ได้นะครับถ้าโดน ช็อต เรียบร้อยครับ โอเค ไปดูหน้าจอข้างในนะครับ มาดูจะเสียบกุญแจดูนะครับ พอเสียบหน้าจอขึ้นนะครับ มาดู หน้าจอต่างๆนะครับ ทั้งหน้าจอ Android นะครับ มันจะรีเซ็ตค่าใหม่หมดเลย เห็นไหมครับนี่มันจะ ต้องตั้งค่าใหม่นะครับ ดูเวลานะครับ เห็นไหมเวลาต้องตั้งใหม่นะครับ ตอนนี้เวลา 14 นาฬิกาครับ ต้องตั้งครับ 14 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ 10 นาที เลยไปแล้วนะครับ ไล่ไปใหม่นะครับ 10 นาที 11 พอดี พอได้กดแช่นะครับ โอเคนะครับ โอเคมาแล้วนะครับผม โอเค แค่นี้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ